มันอดใจรอไม่ไหวจริงๆเราคิดว่าเราจะไปบอสเลยแล้วถ้าระหว่างทางมันมีอะไรเราก็จะ ตัดเอามาให้ดูแล้วกัน สำนักงานควบคุม ไตรกำลากมลาไตรกำลา ควบคุมและรักษาความสมดุลของวัฏจักรวิญญาณด้านลึกสุดภายในตึกเป็นทางเชื่อมต่อเดียวสู่ภพภูมิกิลฟิด มันต้องมีปีกขวาแน่เลยอ่ะมันมีปีกซ้ายอ่ะหรือเปล่าวะ ถึงเวลาเตรียมการเสร็จแล้วก็ได้อาวุธมา2อันเป็นติดพิษกับ ติดประทุ แล้วก็ทางซ้ายก็ได้ออมสินมาเหมือนกัน เป็นออมสินที่เกี่ยวกับ HP นะคะก็ทำให้เลือดเพิ่มขึ้น ฟูขึ้นสุดลงสุดจริงโอเคแล้วแค่ต้องสอนสั่งสอนเอราสักหน่อยแล้วก็ช่วยเหลือมนุษย์ไม่ต้องกดดันหรอกนะ ไม่ต้องกดดันหรอกนะพูดมาได้ <laughs> บอกเลยว่าสบายแล้วทุกคน โอ้โห ต้องเคลียร์เลยอะ เฮ้ยวาร์ปดิ เราไม่มั่นใจเลยว่า โอ้ย รู้สึกยากแหละ ติดพิษไปก่อนเดี๋ยวมา โอ้ย อยากทำอะไรก็ทำไป โอ้ย อุ้ย skill อะไรอะ โอ้ ฮิวอะไรขนาดนั้นน่ะ แป๊บนึงนะ นั่นใครอ่ะ โอ้ ออกมาได้ด้วยเหรอ แล้วไอ้ที่กระดุกกระดิกอยู่ตรงนั้นคืออะไร แกเป็นใคร โอ้ย โอ้ย กดวาร์ปนะเมื่อกี้ ถ้าจะไม่ผิดน่ะ เฮ้ย มันมีสองคนน่ะ เพิ่งเห็นนั่นน่ะ โอ้ย เจ็บอะไรวะ ไม่เสียแรงที่อัพ เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมเรื่องมันเต็มวะ โอ้ย ชิบหายละ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ความจริงเดี๋ยวนะ ขอลอง เพราะว่า skill ของไอเสาเนี่ยมันคือ มันไม่เจ็บ ที่เจ็บเพราะว่าตัวอื่น เนี่ยอยู่ได้สบาย เสาพวกเนี้ย แต่บางทีก็ต้องคิดนะว่ามันเป็น skill ของใคร มันเลือดมันเต็มมันเลือดมันเต็มตลอดเวลาเหรอหรือยังไงเนี่ยมันหมดบ้างหรือยังนี่ เฮ้ยแล้วเจ็บได้ไงมันตาบอดอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมแล้ว โอ้โอ้น้ำมันก็แพง เจ็บเพราะอะไรอ่ะมันแบบมันลายหูลายตาเต็มไปหมด skill ที่3เจ็บ กว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้ โอ้ยว่าผีอะ แทงเลยแล้วกันไม่ไหวละ โห แสนลำเค็ญอยู่นะ โอ้โห ตัวเดียวก็จะแย่ พาเพื่อนมาด้วย โอเค อ้าว โห ต้องฆ่าใครก่อนวะ เลือกไม่ถูกเลย ดีนะ แบบบอกเลยนะว่าดีตรงที่ ได้อีแหวนพวกเนี้ยมา ตั้งแต่เนิ่นๆ ฉันจะทำอย่างไร ปุ๊บ แล้วโดนสตันน่ะ ไปหายไปสักตัวนึงก่อน ฮัลโหล เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอาอันนี้เลย โห กูลำบากแล้ว โอ้โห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  โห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  ต้องแทงว่ะ โอ้โห แล้วมึง โห ไม่ได้อะ skill มันฝับฝับฝับอะ ไม่ยอมอะ ไม่ยอมให้ตัวนี้เกิดอะ ไม่ยอมแน่ๆ ไม่ยอมเลย ไปเลย ไปเลยไอเนี่ย โห อึ้งเลยกู เกือบแล้ว <laughs> ออมสินหมูแดง ออมสินหมูแดง ไปครับ ไปต่อ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ถึงตัวจะเป็นเด็กไม่ใช่ ฉันอยากค้นเขามานานแล้ว ไปแสดงให้หมอนั่นเห็นเถอะว่าเรายังมีดียังไง ไม่มีคนอัปเกรดอาวุธ เฮ้ย อยู่กับความรู้สึกนี้อีกแล้ว จากที่เราฟาร์ม ตัวเองมาสักพักก็ต้องบอกว่ารอบนี้ก็เป็นตาที่ ไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ พอสูสีกับบอสได้ในความคิด นะ ซึ่งที่เราจะบอกเนี่ย วันนี้ไม่เจอ คนอัปเกรดอาวุธเลย จริงๆ ดูดิ อาวุธยังเลเวล2อยู่เลย เอ้ย ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงอ่ะ มันคือเราใช้เองจนที่เรารู้สึกว่า ไม่รู้สึกถึงประโยชน์ของมันนะ รอบนี้ก็ไม่ได้ดีหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เจอ คนอัปเกรดเราอาวุธ แล้วก็เจอห้องอีเวนต์น้อยมาก เอางี้ดีกว่า ก็ตามยถากรรม บอกเลย ไม่ไหวแล้ว อยากสู้มากๆ ข้าหวังว่าเจ้าจะมีวิจารณญาณขึ้นมาบ้าง จากตลอดทางมาถึงที่นี่ ข้าคงหวังมากไปสินะ ผมมาเพื่อทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง เด็กน้อยเอ๋ย ไม่มีสิ่งใดถูกหรือผิด มีแค่ผลลัพธ์ก็เท่านั้น บางทีชีวิตก็ไม่ยุติธรรมนัก ก็นะ มันง่ายที่จะยอมรับให้กับความอยุติธรรม เมื่อคุณไม่ได้อยู่ฝ่ายที่เสียประโยชน์จริงไหม งี้นี่เอง เจ้าไม่ยอมเปลี่ยนใจเลยสินะ ได้ ยังไงสเวนก็ทำให้ข้านึกถึงหมาข้าที่เลี้ยงไว้อยู่แล้ว เล่นด้วยสักพักคงไม่เสียหาย ว่าฉันเป็นหมาเหรอ แรงมาก เอราวเลือด900อาวุธจากอาวุธที่เรามี มันก็ได้เท่านี้แหละวะ เพราะว่าผ้าพันคอก็ยังไม่ได้อัปเกรด เพราะว่าไม่ได้เจอพี่สาวคนนั้น ปึ๊บ อุ๊ย ฉันวาร์ปได้แบบ unlimited เลยนะเว้ย แต่ว่าขอ stack ไว้ก่อน มันถืออาวุธได้หลายแบบ โอ้ย ลืมกดวาร์ปกดผิด เฮ้ยมันตวงติงหมังกังมา ความจริงอยู่ตรงนี้เสียเปรียบอยู่ ก็เสียเปรียบอยู่ มันไม่ได้เปิดช่องให้เรายิงมันขนาดนั้น วาร์ปให้ดีๆนะ ได้เวลาเอาจริงสักที แปลงร่าง เขาแปลงร่าง แปลงร่างนะ ถือว่าแปลงร่าง เราแลกๆกันไปไหมหมุนรอบตัวไปเลย อนุญาตให้หมุนรอบตัวไปเลย อยากจะหมุนไปทางไหนก็เชิญ อยากจะหมุนไปทางไหนก็เชิญ แล้ว skill มันโคตรสวย เฮ้ย นึกว่าตายแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ โห อะไรอะครับ หรือว่ามีอีกร่างหนึ่ง หรือว่าตายแล้ว หรือฉันตาย นั่นมันสนุกสุดๆ บางทีถ้าข้าเกษียณออกไปคงไม่แย่เท่าไหร่ ข้าจะรอดูสิ่งบันเทิงเบื้องหน้า ตอนที่ยูโทเปียในหัวเจ้าพังทลาย ยูโทเปียวะ อุ๊ย หวังว่าแกจะสมหวังนะ แล้วจะได้รู้กัน อุ๊ย คงถึงเวลาแล้วมั้ง ต้องบอกลากันแล้วล่ะสเวน บอกลา หมายความว่าไง ฉันก็หวังให้ตัวเองอยู่ต่อนานกว่านี้ แต่เป้าหมายของฉันจบลงตรงนี้แล้ว ยินดีที่ได้ปฏิบัติภารกิจร่วมกันนะ เดี๋ยวก่อน ผมไม่เข้าใจ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปเจอผู้สรรสร้างของเราด้วยกันหรอ ผู้สรรสร้างของเรา ฉันว่าฉันไม่เคยพูดแบบนั้นนะ ไม่เป็นไรหรอกนะทุกๆการเริ่มต้นใหม่ล้วนมาจากจุดจบ ตอนนี้ฉันจะ teleport ให้นายไปที่แลบ นายจะได้เจอผู้สรรสร้างที่นั่น อะไรอ่ะ ไงสเวน ดีใจที่เจอตัวจริงสักทีนะ เฮ้ยแล้วน่ารักนะ ทำไปเล่นไป ผู้สรรสร้าง ผมมีคำถามมากมายเต็มไปหมด แต่เริ่มจากอันนี้ดีกว่า คุณสร้างผมขึ้นมาทำไม ก็เพื่อปลดปล่อยมวลมนุษย์จากระบบกดขี่ นำความยุติธรรมมาสู่พวกเรา ทีนี้มนุษย์ก็จะสามารถมีชีวิตตราบเท่าที่ต้องการ หรือจากไปอย่างไร้ความเจ็บปวดเท่าที่ปรารถนา แล้วพวกที่อาศัยอยู่ในอันนิวล่ะ อันนั้นมันก็แล้วแต่กรณีนะ ยังไงก็ตาม นายทำได้ดีมาก สิ่งประดิษฐ์ของฉัน ภารกิจใหม่ของนาย จัดการพวกอันนิวให้อยู่ที่ของมัน พวกมันกำลังจะฟื้นพลังคืนในไม่ช้า เป็นแหล่งพลังงานไม่จำกัดเลยทีเดียว ดังนั้นอย่าให้ฟื้นสำเร็จซะล่ะ รีดพลังงานวิญญาณออกมาจนหยดสุดท้าย เข้าใจหรือเปล่า มีคำถามเพิ่มไหม ไม่ใช่ว่าพอเชื่อมต่อกับมิติกรินเฟดได้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเกี่ยววิญญาณแล้วหรอครับ ลองคิดซะว่าเป็นแผนสำรองระยะยาวดูสิ ยิ่งไปกว่านั้น นายเองก็เห็นด้วยใช่ไหมว่าปีศาจพวกนั้นเป็นภัยคุกคาม ก็ใช่ ขอถามอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วยบอกชื่อจริงของคุณหน่อยได้ไหม ไว้ฉันคิดดูอีกที โอเค ชื่อเท่หรือเปล่าครับ <laughs> แน่นอนเท่กว่าชื่อเอเจนต์69ซะอีก เอ้ย มันได้เหรอ จากไปแล้วจริงๆหรอ พี่ซีหลักของฉัน ไปไหนอ่ะ จบแล้ว แต่ยังไม่จบซะทีเดียว ก็ติดตามต่อฝาก The Land Beneath Us ฝากทุกอย่างเกี่ยวกับเกมนี้ ให้อยู่ใน ไลบรารีของทุกท่านด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย